ยาถ่าย 4 ตัวนี้ มีขนาดในการใช้แตกต่างกัน แต่ละตัวกินขนาดเท่าไหร่บ้างและเพราะอะไร ถัดมาคือต้องระมัดระวังอะไรในการใช้ยาถ่าย เดี๋ยวคลิปนี้ไปฟังกันครับ สวัสดีครับเภสัชประจำบ้าน เพราะเราอยากทำให้คุณดูแลสุขภาพได้ดีขึ้นกว่าเดิม ก่อนเข้าสู่ช่วงของเนื้อหารบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เภสัชกรผู้ทำคลิปด้วยนะครับ หัวข้อในวันนี้เนื่องจาก เรามีคนไข้ที่กินยาถ่ายกินยาระบาย เปิดวงเล็บไม่ค่อยชอบจ่ายนะ เพราะว่ามันจะทำให้คนไข้เกิดภาวะของการติดยาถ่ายและยาระบาย ถ้าเป็นไปได้ดื่มน้ำนะครับ ประมาณวันละ 1.5 ถึง 2 ลิตรนะ แล้วก็กินพวกผักผลไม้ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของลำไส้จะดีกว่าอ่ะเนื่องจากเรามีคนไข้ที่กินยาถ่ายกินยาระบายอยู่ และแต่ละตัวเนี่ย ที่เราจ่ายบ่อยๆอ่ะมันมีวิธีในการกินที่ไม่เท่ากัน วันนี้เลยจะหยิบยามาให้ดู 4 ตัว ที่เป็นตัวที่บางทีจ่ายบ่อยๆ วิธีการกินมันไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวแรกคือ ยาเม็ดตาใบแก้ว ยาเม็ดตาใบแก้วเนี่ยเป็นตัวที่เราได้ยินมา 30-40 ปีแล้ว วิธีการกินของมันคือ ที่เขียนไว้ข้างกล่องเนี่ยเขาให้กินทีละ 4 เม็ด วันละ 1 ครั้งนะครับ หรือเมื่ออยากจะมีการระบายซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเชียร์เป็นก่อนนอนนะ ถามว่า 4 เม็ดเยอะไปไหมก็จริงๆก็ต้องตอบว่าถ้ามันถูกเขียนเอาไว้ข้างกล่อง มันก็ถือว่ายังโอเค พอมันเทียบปริมาณออกมาว่ามันมีใบมะขามแขกต่อ 1 เม็ดเนี่ยโดยประมาณนะครับจะมีประมาณ 230 มิลลิกรัม เทียบ sennoside ออกมาก็ถือว่ายังโอเคอยู่ยังไม่ได้เกิน maximum dose ที่เราใช้สำหรับท้องผูกได้ดังนั้น การกินครั้งละ 4 เม็ดวันละ 1 ครั้ง ถือว่ายังอยู่ในระยะปลอดภัยสำหรับตัวยาเม็ดตาใบแก้วนะ 4 เม็ดวันละ 1 ครั้ง แต่อย่าลืมก็ไม่ได้เชียร์ให้ใช้นะครับ ตัวที่ 2 คือตัวมะขามแขก มะขามแขกของอ้วยอันแบบนี้เนี่ยตัวที่เขียนเอาไว้ข้างกล่อง จะถูกเขียนไว้ว่าให้ทานครั้งละ 2 เม็ดวันละ 2 ครั้ง ทีนี้มันก็เกิดคำถามว่าเฮ้ยใบมะขามแขกมันก็เหมือนกัน แต่ทำไมเราแนะนำให้กิน ไม่เหมือนกันล่ะ ภาพรวมเนี่ยจะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับการทำงานของตัวใบมะขามแขก ถ้าเกิดเราเข้าใจการทำงานของตัว sennoside เราก็จะรู้สึกว่าอ๋อ so so อ่ะธรรมดา เวลาอีกตัวหนึ่งก่อนที่จะไปถึงก็คือตัว senokot senokot จะมีปริมาณของ sennoside ที่เยอะมากหน่อยอยู่ประมาณ 7.5 มิลลิกรัม เทียบออกมาแล้วนะประมาณ 7.5 มิลลิกรัม เขาให้ทานครั้งละ 1-2 เม็ดวันละ 1 ครั้งนะครับ 1-2 เม็ดวันละ 1 ครั้งตอนก่อนนอนเช้าขึ้นมาก็จะถ่ายท้องมาได้ง่าย ทีนี้ประเด็นเนี่ยมันคือเราต้องเข้าใจว่า เฮ้ยใบมะขามแขกอะทำไมมันทำให้เราถ่ายท้องได้ เข้าใจอย่างนี้ครับ ในใบมะขามแขกจะมีสารที่ชื่อว่าตัว sennoside พอ sennoside มันเข้าไปในร่างกายเนี่ยแล้วมันเข้าไปในทางเดินอาหาร แบคทีเรียในลำไส้ใหญ่จะทำการเปลี่ยนตัว sennoside ให้เป็นตัว sennoside A และ sennoside B ซึ่งมันจะเพิ่มการบีบตัวของลำไส้นะครับแล้วก็ยับยั้งการดูดน้ำกลับ พอน้ำมันไม่ดูดกลับเข้าไปในลำไส้ข้างในตรงกลางมันก็จะมีน้ำมากขึ้นมันก็จะทำให้ตัวมูลอุจจาระเนี่ยมันนิ่มแล้วมันก็บีบออกมาได้ง่ายขึ้นนี่คือ concept ของการทำงานของใบมะขามแขกมี sennoside ถูก แบคทีเรียในลำไส้เปลี่ยนให้เป็นตัว sennoside A และ sennoside B ทำให้เพิ่มการบีบตัวของลำไส้และน้ำมันจะมาคั่งในลำไส้มากขึ้นทีนี้ประเด็นคือพอเรากินเข้าไปแล้วเนี่ย sennoside มันค่อยๆต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางตั้งแต่ปากของเราไปถึงลำไส้ก็จะอยู่ประมาณช่วง 6-8 ชั่วโมงยามันถึงจะเริ่มออกฤทธิ์นี่คือ concept ของการทำงานของใบมะขามแขกนะครับเพราะนั้นวนกลับมาที่ก่อนที่จะไป dulcolax ก่อนจะไป bisacodyl เราคุยถึงว่าไอตัวซีรีส์ที่มีตัวพวกสารประกอบของใบมะขามแขกเป็นแกนเนี่ยการออกฤทธิ์ของมันมันจะไปเพิ่มการบีบตัวของลำไส้เปิดวงเล็บ 6-8 ชั่วโมงไปแล้วเนี่ยมันจะไปเพิ่มการบีบตัวของลำไส้และยับยั้งการดูดน้ำกลับทำให้เราอึออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มของตัว bisacodyl bisacodyl กลไกของมันก็จะคล้ายๆกันก็คือยับยั้งการดูดน้ำกลับเหมือนกันแล้วก็เพิ่มการบีบตัวของลำไส้เดี๋ยวตอนช่วงท้ายๆเราจะไปเล่าว่า สิ่งที่มันจะต้องระมัดระวังในการใช้ยาทั้งกลุ่มใบมะขามแขกแล้วก็ bisacodyl เนี่ยเราต้องระวังอะไรนะเดี๋ยวตอนท้ายจะมีเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งทีนี้พอเราเข้าใจกลไกว่าอ๋อมันเข้าทางปากเว้ยแล้วก็ 6-8 ชั่วโมงไปถึงลำไส้แล้วมันก็เลยเพิ่มการบีบตัวของลำไส้ การกินยาของแต่ละตัวจริงๆ concept มันก็จะคล้ายกันครับคือปล่อยให้ยามันเข้าไปในปากอะแล้วก็ไปถึงลำไส้ concept เหมือนกันแต่ว่าแต่ละตัวจะมี dose recommend หรือว่าที่ถูกเขียนเอาไว้ข้างกล่องไม่เหมือนกันเวลาที่เราพูดกับคนไข้เราก็ต้องพูดตามที่เขาระบุเอาไว้หรือการขออนุญาตผ่านอย.ของเขาอย่างตัวซีรีส์ของตัวยาเม็ดตาใบแก้วพวกนี้เนี่ย 30-40 ปีตามนั้น เวลาทานเขาจะแจ้งว่าให้ทานครั้งละ4เม็ดวันละ1ครั้ง4เม็ด วันละ1ครั้งแต่เปิดวงเล็บถ้าจะกินน้อยกว่านั้นมันก็โอเคอยู่นะครับอย่าให้มันบีบตัวเยอะทาน4เม็ดวันละ1ครั้งเมื่อต้องการมันก็จะออกฤทธิ์ภายในประมาณ 6-8 ชั่วโมงก็จะเริ่มการบีบตัวในขณะที่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นตัวเอา senokot ก่อน senokot จะมีตัว sennoside ประมาณ 7.5 เทียบบัญญัติไตรยางศ์มาประมาณ 7.5 ทานครั้งละ 1-2 เม็ดนะครับตอนก่อนนอนเช้าขึ้นมาก็จะอึนะตัวที่3คือตัวยาใบมะขามแขก ของอ้วยอันตัวนี้ก็จะทานครั้งละ2เม็ดวันละ2ครั้งนะครับหลังอาหารตอนเช้ากับตอนเย็น ทั้ง3ตัวซีรีส์เหมือนกันกินปุ๊บไม่ได้แปลว่าอึออกทันทีใช้เวลา 6-8 ชั่วโมงถึงจะมีการระบายได้นะครับแล้วก็ dulcolax เหมือนกัน bisacodyl ไม่ว่าจะเป็น bisacodyl ของยี่ห้อใดๆก็ตามใช้เวลาในการออกฤทธิ์เหมือนกันก็คือ 6-8 ชั่วโมงกินครั้งละ1-2 เม็ดตอนก่อนนอนนะครับตอนเช้าขึ้นมาก็จะทำการถ่ายท้องทีนี้ มาดูถึงเรื่องของสิ่งที่อันตรายถ้าเกิดเรามีการใช้ยาในกลุ่มของการเพิ่มการบีบตัวของลำไส้อันแรกที่เราจะเจอคือภาวะของลำไส้ขี้เกียจ กินเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะบอกว่า ถ้าเป็นไปได้ให้หยุดยาภายใน1วีคนะครับใน1สัปดาห์ก็ควรจะพิจารณาถึงการหยุดยาถ้าเกิดกินยาวไปเรื่อยหมอบางท่านบอกว่าก็กินไปเรื่อยๆไม่เป็นไรหรอก เราไม่อยากให้กินถ้าเกิดเป็นไปได้พยายามดื่มน้ำพยายามทานผักผลไม้พยายามทำการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อหน้าท้องจะเป็นวิธีที่ดีกว่าในการที่จะทำให้ลำไส้บีบตัวนะครับ อ่ะ1วีคอาจจะเริ่มเจอภาวะของลำไส้ขี้เกียจดังนั้นพยายามหยุดยา 2 ตัว sennoside หรือใบมะขามแขกมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับไตให้ระวังในคนไข้โรคไต 3. เวลาที่ลำไส้บีบตัวนะครับต้องระวังว่าถ้าคนไข้มีภาวะของลำไส้อุดตันอยู่มันอยากบีบอยากบีบแต่อึมันไม่ผ่านก็จะเจอภาวะของคลื่นไส้เพราะฉะนั้นห้ามใช้ในคนไข้ที่มีภาวะของลำไส้อุดตันนะครับ 4. ต้องระวังในเรื่องของคนไข้ที่ใช้บ่อยๆใช้นานๆตัว sennoside เกิดการระคายเคืองในลำไส้ใหญ่ทำให้อึออกมาเป็นเลือด พวกนี้คือสิ่งที่เราควรจะต้องระมัดระวังนะครับในการที่เราใช้ยาในกลุ่มใบมะขามแขกหรือ bisacodyl ต้องระวังพวกนี้ด้วยมีอะไรอีกคนไข้ที่อายุต่ำกว่า12ปีต้องพิจารณาในการใช้ว่าจริงๆไม่ควรใช้นะครับต่ำกว่า12ปีก็ต้องระวังเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าการใช้ยาในกลุ่มของใบมะขามแขกและ bisacodyl ต่างๆเนี่ย กลไกการออกฤทธิ์ใช้เวลาประมาณ 6-8 ชั่วโมงมันถึงจะอึออกนะครับการใช้ แล้วแต่โดสที่เขาเขียนไว้ข้างกล่องถ้าเกิดเป็นตัว ใบแก้วมันก็จะ4เม็ดทีเดียวถ้าเป็นใบมะขามแขกทั่วไปบางทีจะจ่ายเป็น2เช้า2เย็นถ้าเป็น senokot 1-2 เม็ดตอนก่อนนอนนะครับเวลาใช้ไม่ควรจะใช้ต่อเนื่องนานเกินกว่า1สัปดาห์ให้ระมัดระวังในเรื่องของ ลำไส้ขี้เกียจอึไม่ออกเองนะครับแล้วก็ต้องระวังในการอึออกมาแล้วมีเลือดเพราะเกิดการระคายเคืองระวังในคนไข้โรคไตระวังในคนไข้ที่มีภาวะของลำไส้อุดตันนะครับถ้าเป็นไปได้เราเป็นไปได้ก็ดื่มน้ำให้เยอะทานกับอาหารพวกผักผลไม้เพิ่มการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อหน้าท้องจะเป็นวิธีที่ดีกว่าในการที่จะทำให้คนไข้ถ่ายท้องได้ง่ายแถมให้อีกนิดนึง แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ใช้ยาในกลุ่มของใบมะขามแขก เรามีวิธีอื่นๆอีกหรือไม่ มีอีกครับ แต่ทั้งหมดต้องบอกว่าถ้าเป็นไปได้ อย่าเลือกใช้ ใช้ธรรมชาติดีที่สุด มันจะมีในเรื่องของการเพิ่มมวลอุจจาระด้วยตัว Milk of Magnesia นะครับ ทำให้ตัวอุจจาระมันนิ่มและมันฟูมากขึ้น Milk of Magnesia ไปปรึกษาก่อนที่จะใช้ยานะ มี Forlax หรือว่าเป็นพวกตัว macrogol ซึ่งมันจะทำให้ตัวมวลอุจจาระของเราเนี่ยมันลื่นนะครับ หรือว่าจะเป็นกลุ่มของตัว lactulose ไม่ว่าจะเป็น Hepalax Duphalac พวกนี้เนี่ยจะทำให้ตัวมันเป็นน้ำตาล เด็กอาจจะทานได้ง่าย มันก็จะทำให้ตัวมวลอุจจาระเนี่ยมีการดูดน้ำออกมาอยู่กลางลำไส้ อุจจาระมันก็จะนุ่มมากขึ้นอึออกมาได้ง่ายขึ้น หรือไม่งั้นก็จะเป็นลูกสวน ดังนั้นจะบอกว่าวิธีในการที่จะทำให้คนไข้ถ่ายท้องเนี่ยมีอยู่หลากหลายวิธี ให้ไปปรึกษากับเภสัชกรประจำร้าน หรือปรึกษากับอาจารย์ที่อยู่ในคลินิกนะครับว่าเนี่ยอึไม่ออกจริงๆ จะมีวิธีในการทำให้เราอึออกยังไง แต่ดีที่สุดอย่าลืมธรรมชาติดีที่สุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตไว้เท่านี้ก่อน ถ้ามีข้อสงสัยหรือมีคอมเมนต์ใดๆ สามารถฝากเอาไว้ด้านล่าง ผมก็จะพยายามเข้ามาตอบในทุกๆคำถามนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ